ตอนเล่นนะพี่ก็แบบ เอาจริงซึ้งนะ มันเป็นเพลงที่เราได้ยินแต่เด็กแล้วก็ ไม่คิดว่าเราจะได้เล่นเพลงแบบนี้ให้คนอื่นได้ยินได้ฟังนะครับเป็นเพลงที่ ไม่รู้สิได้ฟังกี่ทีแล้วก็ซาบซึ้งนึกถึง ในหลวงที่เรารัก
ยิ่งตอนเวลาจริงที่แบบว่าพี่ปุ๊กขึ้นมากล่าวอะไรเงี้ยค่ะยิ่งรู้สึกว่าแบบ ด้วยความที่มันเป็นที่โล่งอะก็รู้สึกว่าแบบเรารู้สึกส่งใจไปถึงท่านจริงๆอะไรเงี้ย
ชื่นชอบครับเนื่องจากชื่นชอบกีตาร์ก็เลยอยากจะมาเล่นครับ
เพราะว่า ท่านก็เป็นแรงบันดาลใจให้หนูที่ให้หนูได้เล่นกีตาร์ในวันนี้ค่ะ
อยากจะบอกว่ารักพระองค์ท่านนะฮะแล้วก็ตั้งปณิธานกับตัวเองว่าจะสอนเด็กให้เขามีความสุขและเป็นคนดีด้วยวิชาทางดนตรีที่พระองค์ท่าน รักนะครับ
แล้วก็ได้บอกลูกชักชวนลูกมานะครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยจะต้องมาร่วมอย่างน้อยๆเป็นส่วนหนึ่ง ของการทำความดีให้พ่อเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยครับผมที่ได้มาเล่นกับพี่ๆน้องๆทุกคนครับผมเพื่อรำลึกถึงในหลวงครับผม
อยากมีส่วนร่วมในการบรรเลงเพลงให้พ่อหลวงครั้งสุดท้ายครับ
ผมก็รู้สึกแบบดีใจมากครับที่เป็นที่มันได้เล่นเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านซึ่งเราก็เป็นมือกีตาร์ด้วยแล้วเราได้เล่นเพลงพระราชนิพนธ์ก็ถือว่าเป็นความฝันสูงสุดของนักกีตาร์คนหนึ่งครับ
ก็มันก็เป็นโอกาสดีๆโอกาสหนึ่งที่แบบหาได้ยากที่จะมีโอกาสมาได้เล่นกับคนที่เก่งๆกว่าอะไรเงี้ยเนาะถึงแบบเราจะไม่เก่งแต่รู้สึกว่าเห็นเขาเล่นแล้วแบบมีแรงบันดาลใจที่จะเล่นต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ในหลวงเป็นคนที่ทำทุกอย่างเพื่อคนไทยไม่มีวันเหนื่อย ไม่เคยบ่นสักคำเราทำแค่นี้ทำไมเราจะทำไม่ได้
ก็รู้สึกดีเพราะว่ามีคนมาเยอะครับมากันเยอะๆแล้วก็ เพลงก็เพราะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจด้วย
อยากจะเล่นดนตรีครั้งนี้ เพื่อให้ท่านได้รับรู้บ้างว่า คนไทย รักในหลวง
ก็เชื่อว่าทุกคนที่มางานนี้นะคะก็ตั้งใจที่จะมาบรรเลงบทเพลงของพ่อเพื่อพ่อค่ะ
ก็อยากมาเล่นดนตรีให้ทุกคนได้เห็นกันครับว่าพวกเราก็รักพ่อหลวงเหมือนกันครับ
อยากมาทำดีเพื่อพ่อสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม การมาทำอย่างนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตมันแทบจะไม่มีแล้วครับ
แล้วก็พอทราบข่าวนี้เราก็อยากจะสร้างประวัติศาสตร์ ครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันเพื่อถวายกับพ่อหลวงเรานะครับ
รักในหลวง